สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะมาแกะรีวิวกล่องนี้ครับ เป็น Shodo Double Cross นะครับ Kamen Rider Double EX ก็เป็นชุดKamen Rider เป็น Shodo Limited P Bandai นะครับ ของซีรีส์ Double ที่ออกมาหลายตัวแล้วแหละ อันนี้ก็เป็นชุดล่าสุดยอดนะครับ ที่ไม่ได้ขายปกติ ก็คือกล่องนี้จะมี 3 ตัว กล่องจะบางๆนะครับ กล่องบางประมาณแบบว่า ประมาณกล่อง Shodo ปกติแหละ แต่ว่ามันยาวนะครับ เดี๋ยวมาลองแกะดูกัน นี่ผมยังไม่ได้แกะเลย ราคากล่องนี้ก็ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับสำหรับช่วงตอนพีแล้วก็ช่วงปัจจุบันนะครับ ราคายังไม่ได้ขึ้นไปไหน ซึ่งก็ Rider อื่นๆ ก็ออกเป็นตัวธรรมดากันแยกกันแบบ ไปชุดโอบ้าง ชุดธรรมดาบ้าง โอ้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  ชึบ มันกรีดยากจัง โอเค ชึบ โอเค โอ้ย อันนี้หน้ากล่องเป็นสี ขาวดำนะครับ นี่หน้ากล่อง ชึบด้านล่าง ฝั่งนี้เป็นตัว Accel Trial Form นะครับ ก็ Fang Joker ส่วน Extreme เหมือนไม่มีด้านของตัวเอง ไม่มีนะครับ แต่ว่าตัวอยู่ตรงกลางตัวใหญ่เลย อันนี้ด้านหลังก็ มีเหมือนทั่วไปนะครับ ชึบกรีดออกมา กล่องค่อนข้างหนาพอสมควรเขาห่อ bubble มาด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย ชึบ เหมือนจะแบ่งเป็นก้อนๆตัวๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ก้อนแรกก่อนเลย ก้อนแรกเป็น ไซโคนโจ๊กเกอร์ Extreme นะครับ มีแบ่งเป็น กี่ช่องวะ 5 ช่องนะครับ เริ่มที่โล่ก่อนแล้วกัน โล่เป็นพลาสติกสีดำนะครับ เป็นพลาสติกแบบพวกพลาโม เป็นแบบแข็งๆ ไม่ได้เป็นวัสดุยางๆนะครับ แล้วก็ลงสีมาให้เป็นส่วนสีเงิน แล้วก็ส่วนสีเขียว มี2แบบคือแบบ อันนี้แบบไม่จิ้ม memory แล้วก็อันนี้จิ้ม memory ไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ใช้แบบเขาทำเป็นแบบที่สามารถ ดึงออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ครีมตัด ชึบ อ่ะ ต่อมาส่วนหัว อันนี้ก็ลงสีให้โอเค ผมว่าสีเงินนี่มันขาด อาจจะต้องบางพ่นโฮโลแกรมเพิ่มไหมนะ ผมว่า มันแบบมันเงินเฉยๆอะ และต่อมาตัวดาบ ตัวดาบอันนี้ไม่มีแบบเสียบ Prism Memory นะเนี่ย เท่าที่เห็น มันมีกันแค่นี้ แล้วก็ส่วนอันนี้ไม่ใช่ฐานตั้งแล้วเหมือนเดิมนะครับ มือที่ใช้ผมขอตัดเป็นอัน ไว้กำมือ เอ้ย ไว้กำอาวุธ ชึบ อันนี้ก็ มีมือกำปกติ มือแบปกติ แล้วก็นิ้วชี้ ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ เรื่องมือ ไม่มีอันพิสดาร ตัว body โอเค ขานี้ก็ บิดมาซะ อันนี้เป็น Double X นะครับ ก็จะมีการงอข้อ เอ้ย งอ เท้าข้อสุดท้ายได้ ชุบ สีก็แน่นๆเลย โอเค ลงสีก็ โอ้ ออกเป็นพีบันไดก็ดีอย่างนี้ครับ ลงสีถึงด้านหลังได้แล้ว ข้อต่อก็หลายจังหวะดีนะครับ ชึบ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ ชึบ โล่เขามีช่องที่สามารถเสียบดาบลงไปได้ด้วยนะครับเนี่ย ช่องตามนี้ แต่ว่าด้านที่ถือล่ะ โล่เขาถือกันด้านไหน โอเค ถือด้านนี้ ถือเอาด้านที่เป็นขีดขึ้นนะครับ โอ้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  ชึบ ได้ครับผมอันนี้สี ของสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นโทนเดียวกับตัว Double X นะครับ ตัว Double Cross สีโทนเดียวกันเลย นี่นะครับ อันนี้ตัว ผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้มันอยู่รุ่น X หรือ VX อะแต่ว่าสีมันจะต่างกันอยู่นะครับ สีเขียวมันจะเข้มกว่า ต่อมาผมขอแกะเป็น Fang Joker Fang Joker นี่มีทั้งหมดกี่ซอง หนึ่งซอง แต่ว่าแบ่งช่องเป็น1 2 3 4 5 6 7ตัว body โอ้ เหมือนส่วนลำตัวจะคล้ายๆเดิมนะครับ สีขาวเป็นสีขาวที่ทำสีด้วย มันจะมีความวาวๆแต่ว่ามีเลอะอันเนี้ย มีเลอะเลยออกมาหน่อย สีม่วงลงได้สวยเลย เอ๊ะสีก็ถึงด้านหลังเยี่ยม สีประมาณนี้ได้ ชึบ ต่อมาแผงมืออันนี้เหมือนจะมีให้ เยอะกว่าเมื่อกี้นะครับ มีมือชี้ทั้งสองตัวเลย มือกำ คู่หนึ่ง มือแบคู่หนึ่ง มือชี้คู่หนึ่ง แล้วก็อันนี้คือมือน่าจะถือเขี้ยว อันหนึ่งนะครับ แต่สีดำไม่มี เหมือนจะไม่มีมือถือเขี้ยวแล้วก็ มือที่แบบว่า เรียกว่าอะไร ประกบ ชึบ โอเค หมดซองนะครับ เอ๊ะ เขาไม่มีใบประกอบให้เหรอเนี่ย แล้ว จะ ไม่ผิดใช่ไหม หัวไม่น่าผิดนะครับ ตายังแวววาวเหมือนเดิมตัวนี้ ส่วนไหล่ อันนี้ส่วนข้อมือ เอ้ย อันนี้เมื่อกี้ส่วนข้อเท้านี่ข้อมือ แล้วอันนี้ก็เอาไว้ถือ โอเค เดี๋ยว ขอเอามือออกก่อนแล้วกันมือ ผมชอบมืออันนี้ ชึบ ขอลองตรงส่วนของไหล่ก่อนแล้วกันครับไหล่เมื่อกี้ เท่าที่เห็นเนี่ย มันเป็นแบบที่ อย่างนี้แซลมอนต้องดึงหน้าอกออกใช่ไหม เอาเนี้ยมาก่อนสิดึงหน้าอกออกเหรอ มันทำได้จริงไหมเนี่ย หรือว่าดึงหัวออก เดี๋ยวผมขอลองสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเหมือนผมจะงัดออกมาได้แล้วนี่จะเป็นประมาณนี้ชึบ ออกมา แล้วก็ ดึงไงต่อล่ะทีนี้ โอเคอย่างนี้นี่เอง ก็จะออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ เหมือนชาวใช้โมต่างกันเลยเนี่ยอันนี้เป็นชิ้นสีขาวอันนี้เป็นชิ้นสีดำ ก็ เสียบลงไปอย่างนี้อ๋อเข้าใจแล้ว ประมาณนี้ก่อนผมคงไม่ได้ใช้หมดนี้ เป็นหลัก ถือว่าออกแบบได้เข้าท่าดีนะครับ โอเค ต่อมาส่วนข้อมือโอ้ข้อมือเขา ดึงออกง่ายเลยอันนี้ ชึบ อันนี้ติดส่วนข้อมือ ต่อมาเท้าก็ โอเค ของเท้าก็ค่อนข้างสวยนะครับ โอ้ยมันไม่ลงล็อกเลย ชึบ โอเคประมาณนี้ผมขอถอดใส่อันเดิมแล้วกัน แฟงก็ให้ยืนเป็นแฟงๆไปก่อน ประมาณนี้ ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับเป็น Trial Excel เชื่อ Accel นี่มี5ชิ้นเหมือนกับของตัว Extreme นะครับ โอเค อันนี้ body อันนี้ จะเป็น body ที่ใช้พลาสติกสีฟ้านะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นลงสีฟ้าเนี่ยจะคือแค่ไหล่เหมือนกับของตัว ปกติเลยอ่ะ อันนี้ตัวร่างธรรมดานะครับ ที่วางขายปกติ ตัวนี้เนี่ยก็คือแดงแค่หัวและไหล่นะครับ ก็คือแปลกๆอ่ะ ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกัน เงาแค่หัวและไหล่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนหัวนี่เขาเป็นชิ้นใสมาเลย ดีนะครับดี ของชุดธรรมดาก็เป็นชิ้นใส การลงสีก็ทำได้โอเคนะครับ จริงๆก็โอเคนะตัวร่างนี้แล้วแหละร่างธรรมดา จัดไฟให้ยืนนิ่งๆก่อนชึบ ตัวดาบมีอะไรเปลี่ยนไปไหม ไม่เปลี่ยนครับเหมือนของเดิมเลย ต่อมาเข็มขัดก็จะมี 2แบบนะครับ มีแบบที่ติดตัว เรียกว่าอะไร ผมจำไม่ได้ว่าตัวอัปเกรดมันชื่ออะไร แต่ว่า memory ก็มีแบบที่ใส่ที่เข็มขัดแล้วก็แบบถอดนะครับ แต่ว่า memory นี่จะแบบดูดีขึ้นเพราะว่าอันเนี้ย ไม่ memory driver เขาจะมีลงสีเงินมาให้ แต่เดิมไม่มีนะครับ แล้วก็ส่วนของมือก็น่าจะเป็นแบบที่สามารถเอาไว้ถือ memory ได้ด้วย แล้วก็ถือตัวได้ด้วย มือก็จะมีการลงสีมาให้นะครับ ทั้งสีฟ้าเนี่ยก็เป็นแบบลงสี แล้วก็ สี เงินนี่ก็เป็นแบบลงสี ดูโอเคดีเลย แต่อันนี้เข็มขัดไม่ใช่เป็นแบบ เหมือนกับโล่ ของตัว Extreme นะครับที่นิ่มๆ อันนี้จะเป็น เอ้ย ที่แข็งๆ อันนี้แบบนิ่มเลย ตัวนี้ผมนึกในเรื่องกัน ในเรื่องมันไม่ค่อยถือดาบใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดร่างนี้ ใช่ ในเรื่องผมจำได้ว่ามันไม่ค่อยจะใช้ดาบเท่าไหร่ จะเน้นเตะ เพราะฉะนั้นผมก็ ขอใส่เป็นมือที่ไม่ถือดาบแล้วกัน เป็นมือแบสองข้างเลย โอเคครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Shodo Kamen Rider Double Cross ของ Double นะครับ P Bandai EX นะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลย 3 ตัวนี้ ใครสนใจก็ยังสามารถหาซื้อกันได้ตอนนี้ก็ทางผมเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนกัน ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาได้ที่เพจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวในวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ